ทุกคนค่ะ ตอนนี้ Sayrung กำลังจะพาทุกคนเยี่ยมชมข้างในศาลาการประเรียนนะคะ เพื่อกราบสักการะบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพระพุทธรูปที่ศาลาการประเรียนของวัดเนินสะอาดนะคะ ซึ่งองค์แรกที่ Sayrung เห็นนี่นะคะ ก็คือพระพุทธรูปปางสมาธิเนาะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ชมพระพุทธรูปปางสมาธิ ค่ะ โอเคไหม ถัดมาค่ะ ถัดมาเป็น พระอุปคุตค่ะคุณค่ะ พระอุปคุตค่ะ สุดยอดมาก แล้วพระอุปคุตเป็นปางสะดือทะเลสิคะ มีบัว มีบัว มีบัวอยู่ที่เศียรของพระอุปคุตด้วยค่ะ สุดยอดมาก อือหือ Sayrung ขอขมานะเจ้าค่ะ แล้วก็มีพระพุทธรูปปางเนี้ย อย่างที่ Sayrung บอกว่า Sayrung อ่ะไม่ค่อยได้เห็นพระพุทธรูปปางนี้ค่ะ ปางที่เอามือทั้งสองข้างไว้ที่อกค่ะ สุดยอดมากค่ะคุณค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ แล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้เหมือนมีพระพรหมเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นพระพรหมเนาะ ใช่ แล้วก็มีพระพิฆเนศค่ะ มีพระพิฆเนศ แล้วก็มีเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีโชคลาภของเจ้าพ่อสองพี่น้องด้วยนะคะ เดี๋ยว Sayrung พาชมค่ะ อันนี้คือวัดเนินสะอาดค่ะ โอเคไหมคะโอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อที่โซนอื่นนะคะ โซนนี้ค่ะ Sayrung จะพาชมก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวอ่ะ Sayrung ก็จะ อ่า Sayrung ก็จะทำบุญนะคะ โอเคไหม โอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะคุณขา ตรงนี้เนี่ย เอ่อ มีชื่อ งั้นเดี๋ยวเราต้องเข้าไปใกล้ๆ เดี๋ยวเราแผนภาพกว้างให้ทุกคนดูก่อนเนาะ ว่าที่วัดเนี่ยบนศาลาการประเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เบื้องต้นนะคะ พระอาจารย์ที่วัดฝากประชาสัมพันธ์บอกบุญมานะคะ คือที่วัดเนี่ยมีโครงการที่จะทำซุ้มประตูสแตนเลสด้านหน้าทางเข้าวัดที่ติดกับถนนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สองสอง นะคะ ด้านหน้าทางเข้าวัดจะมีป้ายวัดอยู่ แต่ว่าทำคือป้ายวัดเนี่ยก็คือเล็กแล้วก็ไม่มีซุ้มประตูวัด ทำให้ญาติโยมเนี่ยไม่สามารถหาวัดได้ง่าย คือหายากว่างั้นเถอะมันไม่มีจุดสังเกตไม่มีจุดเด่นนะคะ พระท่านก็เลยบอกบุญมาว่าทางวัดเนี่ยมีโครงการที่จะทำซุ้มประตูสแตนเลสด้านหน้าถนนหมายเลข สามศูนย์สองสอง เพื่อที่จะให้ ญาติโยมที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้เห็นวัดสะดวกนะคะ ถ้าประสงค์จะเข้ามาทำบุญก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เบื้องต้น Sayrung ขอบอกบุญทุกคนมาณที่นี้เลยนะคะว่าสามารถร่วมทำบุญกับทางวัดเนินสะอาดได้นะคะ อยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ วัดเนินสะอาดค่ะนะคะ มีการที่จะสร้างซุ้มประตูนะคะ ตรงนี้พระอาจารย์ท่านบอกบุญมานะคะ เดี๋ยวเบื้องต้น Sayrung วันนี้ Sayrung ก็จะทำบุญถวายปัจจัยไว้ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ย Sayrung จะพาทุกท่านชมก่อนนะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีตาตั้งด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะหมู่บูชาที่แสดงถึงตาตั้ง ตาตั้งเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลค่ะ โอ้ เจ้าคณะตำบลอยู่ที่วัดนี้ด้วยนะคะ นี่แล้วมีหลวงพ่อด้วยค่ะ คุณขา อุ้ย Sayrung ไม่กล้าเข้าไปข้างใน เอาเป็นว่าเรา เราตรงนี้แล้วกันเนาะ หลวงพ่อสวัสดิ์ค่ะ องค์นี้หลวงพ่อสวัสดิ์ค่ะ เห็นชัดไหม เห็นป้ายชื่อที่ฐานพระไหมคะ ที่ฐานพระเขียนว่าหลวงพ่อสวัสดิ์ ฐานุ ฐานะ อ่านไม่ อ่านไม่เห็นค่ะ เจ้าอาวาสวัดเนินสะอาด โอ้ อันนี้เป็นหลวงพ่อสวัสดิ์ค่ะ Sayrung ไม่สามารถอ่านชื่อได้อะ นามสกุล Sayrung อ่านไม่ได้อะ แต่ว่าข้าง ข้างล่างเขียนว่าเจ้าอาวาสวัดเนินสะอาดค่ะ โอเคเนาะ อันนี้คือกราบนมัสการสักการะบูชาหลวงพ่อสวัสดิ์นะเจ้าค่ะ ถัดมาค่ะ ถัดมาเป็นพระพุทธรูปค่ะ เนี่ยพระพุทธรูปมีหลากหลายเลยนะคะ มีทั้งดูเหมือนจะเป็นพระเก่าด้วยนะคะ ดูสิคะ เห็นไหม พระเก่าดีไซน์นี้ Sayrung บอกเลยว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธรูปท่านดูสิคะ เนี่ยค่ะ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณขา ดูสิคะ Sayrung ไม่เคยเห็นดีไซน์แบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ ใช่ Sayrung ไม่เคยเห็นดีไซน์แบบนี้มาก่อนอ่ะ ใช่ ตรงนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ นี่พระพุทธรูปเก่าแก่ของทางวัดนะคะ แล้วด้านนี้ก็จะมีหลวงปู่ทวดบูชาอยู่ด้วยนะคะ มี โอ้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยค่ะ ที่วัดเนี่ยค่ะ ใช่นะคะ นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่คือ อ่า อ่า โต๊ะหมู่บูชาที่อยู่ด้านบนศาลาการประเรียนนะคะ มีพระพุทธรูปปางเนี้ย ปางยืนเนี่ยค่ะ Sayrung ไม่ค่อยเห็นที่ไหนจริงๆด้วยนะ พระพุทธรูปปางยืนแล้วเอามือไว้ที่หน้าอกสองข้างเนี่ยค่ะ ทั้งสองข้างเลย Sayrung บอกเลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน แล้วก็พระพุทธรูปที่ประดิษฐานนะคะ อยู่ที่วัดนี้นะคะ รู้สึกว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิค่ะ มือทั้งสองข้างของพระพุทธรูปเนี่ยอยู่ที่หน้าตักค่ะ เขาเรียกว่าพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ ตอนนี้ Sayrung กำลังสำรวจว่ามีจุดเด่นอะไรนะคะ ก็คือ Sayrung เห็น เห็นเศียร เศียรบรมครูด้วยนะคะ ที่นี่น่าจะมีเรื่องของการ อ่า มีพระบรมครูบูชาด้วยนะคะ โอเคไหม อ่า เบื้องต้นเราชม ตอนนี้พอหอมปากหอมคอก่อน Sayrung จะไปเอาปัจจัยมาทำบุญนะคะ เบื้องต้น Sayrung ตอนแรก Sayrung ควักปัจจัยมาหนึ่งร้อยบาท แล้ว Sayrung จะลงไปนะคะ ลงไปในรถไปเอามาเพิ่มนะคะ Sayrung จะได้ทำบุญ เพราะว่า Sayrung คิดว่าคงไม่แวะอื่นแล้ว น่าจะทำบุญที่วัดเขาเพิ่มวัดเดียวเลยนี่นะคะ เบื้อง เอ้ย วัดโนนสะอาด น่าจะทำบุญที่วัดโนนสะอาดแค่ที่เดียวนี่แหละค่ะ เดี๋ยว Sayrung ไปหยิบปัจจัยมาทั้งหมด สองร้อยบาทมาทำบุญก่อนเนาะ โอเคไหม เนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ คุณค่ะ Sayrung ตรงนี้คือน่าจะเป็นบ้านเลขที่วัดค่ะ บ้านเลขที่วัด บ้านเลขที่ สี่หกเก้า หมู่หกค่ะ วัดเนินสะอาดบ้านเลขที่สี่หกเก้าหมู่หกอันนี้น่าจะเป็นบ้านเลขที่วัดนะคะ โอ้ Sayrung ไม่ได้บอกหวยนะคะ Sayrung ไม่ได้บอกหวยนะคะ โอเคนะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้ชมภาพกว้างแล้วนะคะเดี๋ยว Sayrung แพนให้ดูภาพกว้างอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยว Sayrung จะลงไปหยิบปัจจัยมาเพิ่มเพื่อที่จะมาทำบุญใส่ตู้เพื่อที่จะได้ร่วมร่วมสร้างประตูซุ้มประตูสแตนเลสนะคะแล้วก็หลังจากนั้น Sayrung ก็จะมาที่จุดเสี่ยงเซียมซีโชคลาภสองพี่น้องนะคะซึ่งในขั้นตอนการทำบุญของ Sayrung หลังจากที่ Sayrung แนะนำแล้วเนี่ยหลังจากที่ Sayrung ทำบุญ Sayrung ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะคะแต่ว่าเราแนะนำให้ชมภาพบรรยากาศของวัดกันก่อนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นตู้ทำบุญของทางวัดซึ่งถ้าใครมาตามรอย Sayrung มาทำบุญที่วัดเนินสะอาดนะคะก็มาทำบุญที่ตรงนี้จะได้ร่วมกันสร้างซุ้มประตูสแตนเลสทางด้านหน้าวัดนะคะซึ่งติดกับถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สองสองค่ะซึ่งตอนนี้ Sayrung จะพาทุกท่านนะคะไปที่ด้านหน้าด้านหน้าของศาลาการประเรียนเพื่อที่จะไปกราบสักการะบูชาพระพุทธรูปอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้ Sayrung ขอตัดภาพเป็นคลิปวิดีโอถัดไปเลยค่ะ